อุบัติเหตุแบบไหน ที่ประกันรถไม่คุ้มครอง
ค่ะ เดี๋ยวจะขอพูดเป็นรวมๆแล้วกัน ก็คือจะมีพวกสงคราม การแบบแผ่รังสีกัมมันตรังสีขีปนาวุธอะไรต่างๆ หรือว่าการเอารถไปใช้ในการกระทำความผิด ลักวิ่งชิงปล้น
ขนยาเสพติด
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการที่ใช้รถในการแข่งขันความเร็ว
ขับรถชนเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยประกันคุ้มครองไหม
คุ้มครองค่ะ
ประกันก็ยังคุ้มครองอยู่
คุ้มครองอยู่ แต่ก็ดูว่า ผิดถูกยังไง ขับรถไปชนได้ยังไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูในเงื่อนไขกรมธรรม์ว่า เรา ทำประกันประเภทไหน1 2 3 2บวกอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้มี product เยอะไปหมด
ใช่
ก็ต้องดูดีๆแล้วไอ้กฎหมายใหม่ที่พี่ได้ยินมาว่าเขาจะให้ใส่ชื่อคนขับได้แค่5คนอะไรอย่างเงี้ยมันครอบคลุมยังไง
เขาจะปรับให้แบบรถยนต์ทุกคัน ต้องมีชื่อผู้ขับขี่ใน1 มกราคมปี 69 เป็นต้นไป แต่ยกเว้นรถบริษัท รถทัวร์ รถบัส แท็กซี่ รถขนส่งสาธารณะไม่ต้อง
ก็คือรถบ้านทั่วๆไปก็จะต้องระบุชื่อคนขับ5ชื่อ
ใช่
ในเอกสารว่ามีคนขับทั้ง5คนนี้แล้วถ้าเกิดนอกเหนือจาก5คนที่เราลงชื่อไว้มาใช้รถแล้วเกิดอุบัติเหตุล่ะ
ถ้า 5 คนที่ ไม่ได้เป็นคนขับเนาะ มีคนอื่นมาใช้
อืม อืมอืม
ในเข้าข่ายที่เป็นฝ่ายถูกก่อนแล้วกันประกันก็คุ้มครองปกติ
อืม อ่า
แต่ถามว่าในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดประกันจะไม่คุ้มครองเลยเหรอ ไม่ใช่ ก็คุ้มครองอยู่ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่อาจจะต้องแบบเอ็กซ์ตร้าจ่ายเอง
อ่า อ่า
เพราะว่าคุณทำไม่ถูกเงื่อนไขของกรมธรรม์
โอเค
แต่การระบุ 5 ชื่อเนี่ยเขาให้ผลประโยชน์กับเราด้วยนะคะ
อือฮึ
ในการที่แบบเราจะต่อประกันอะไรเงี้ย ถ้าเราโหทั้ง 5 คนประวัติการขับรถดี เรามีส่วนลดนะ
อ่า
ในการต่อประกัน
ก็เป็นสิทธิพิเศษที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่
แลกกับการที่เราต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ผู้ขับรถทุกท่านนะครับ ทำประกันกันไปด้วยนะครับอย่างน้อย มีอุบัติเหตุหรือมีเหตุไม่คาดฝัน ก็ยังมีอะไรคุ้มครองทรัพย์สินเราอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปลงชื่อเป็นผู้ขับขี่ให้ครบ 5 คน เพราะว่าถ้าเกิดไม่ครบ จะมีค่าปรับได้
รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับ
จะแม๊ส